ก็ทำงานยายเขาก็ทำงานเขาเมื่อก่อนเขาก็เลี้ยงผมแต่เดี๋ยวนี้เขาอายุมากแล้วเขาต้องยังทำอยู่ผมก็ต้อง ดูแลเขามั่งไม่ใช่เขาดูแลผมอย่างเดียวคนอย่างผมไม่รักสบายอยู่แล้วถึงเหนื่อยเราก็ต้องทน ทนถ้าเหนื่อยมากๆเราก็พักหน่อยพักสักพักหนึ่งก็ไปทำต่อมันก็ไม่เหนื่อยแล้ว ครับ
เบนอาศัยอยู่กับยายวัย 78 ปี ทุกวันก่อนไปโรงเรียน เบนจะมีหน้าที่พายเรือข้ามฝั่งไปส่งยาย เพื่อไปขายผักในตลาดแม่กลอง แต่วันนี้เจ้าหน้าที่เปิดน้ำไล่ผักตบชวาในคลองลงทะเล ทำให้ปริมาณน้ำลดลง ไม่สามารถพายเรือได้ เบนกับยายจำเป็นต้องเดินข้ามถนนแทน
มันก็ต้องไปครับวันนี้เพราะว่าผักมันเก็บไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วถ้าเก็บไว้นานอีกวันหรือ2 วันเนี่ยมันอาจจะเน่าได้ครับถึงไม่มีน้ำก็ต้องไป เราต้องข้ามร่องนั้นนะ ลุงน้อยไปจูงยาข้ามถนนหน่อย
ลุงน้อยที่เป็นเพื่อนบ้านให้ความช่วยเหลือสองยายหลานเสมอ
ยายเราด้วย
เมื่อส่งยายเรียบร้อยแล้วเบนจะกลับบ้านเตรียมตัวไปโรงเรียน การปั่นจักรยานบนถนนแบบนี้ค่อนข้างเสี่ยงกับอันตรายแต่จำเป็นเพราะเบนต้องปั่นจักรยานไปขึ้นรถรับจ้างเพื่อไปโรงเรียน
เมื่อก่อนก็ปั่นทางในอยู่ตั้งแต่เข้าที่ไม่ได้ทำนานี่ทางมันรกแล้วผมก็ปั่นไม่ได้ระวังครับก็เราก็ปั่นข้างๆไม่ต้องปั่นเร็วมากครับเพื่อจะได้ปลอดภัยด้วยครับ
ยายต้องรวบรวมผักไว้ประมาณ 1-2 วันเพื่อให้ปริมาณมากพอที่จะขาย เงินที่ได้ต้องนำมาเป็นค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
อะไรไหมจ้า5 บาท5 บาทกันจ้า เมื่อเช้าเนี่ยค่ารถเมล์30แล้วมารถรุ่นนี่อีก10 40เกี่ยวค่าที่นี่อีก20ค่ากลับอีกเป็น110 บาททั้งหมดก็เตรียมมาขายก็มีผักบุ้ง มีกระถินมีใบตองมีกล้วยมีตะไคร้5 อย่างขายไปได้ทุกอย่างแล้วได้100 กว่าบาทแล้ว จ้า แม่เปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เลย
แม้จะอายุมากแล้วแต่ยายไม่หยุดนิ่งเพื่อหาเลี้ยงปากท้องของครอบครัว
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยแต่ก็ไม่บ่นนะว่าบ่นไปมันก็แค่นั้นนะบ่นไปเราก็ต้องทำเพราะเห็นกระลา
วันนี้โชคดีขายผักหมดเร็วกว่าทุกวัน
เขามาเมาผักบุ้งไปอ่ะคนซื้อนะแล้วก็เขาให้มา90 บาทก็เลยหมดไว้อันนี้ไม่ต้องนั่งนานเดี๋ยวก็ไปเก็บมาอีกแล้วพรุ่งนี้ก็มาได้อีก
ยังไม่ทำอะไร เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีคุณครูทุกคนกับผมชื่อเด็กชายศักดิ์สิทธิ์มาลัยเป็นตัวแทนของชั้นเสนออักษรย่อว่า
ที่โรงเรียนเบนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ วันนี้เป็นตัวแทนห้องออกมาทำกิจกรรมหน้าเสาธงกับเพื่อนๆ
รอเรือดอเด็กจุดย่อมาจาก รักษาแผ่นดินขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณครู
แม้บางครั้งความไม่พร้อมของฐานะทางบ้านอาจทำให้เบนดูแตกต่างจากเพื่อนวัยเดียวกันแต่เบนไม่นำมากระทบต่อการเรียน
เขาเหมือนกับเขาไม่คิดเป็นปมด้อยเขานะพยายามให้เข้ากับเพื่อนได้อะไรได้เขาจะไม่สนใจว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่มาเป็นของคนอื่นของให้มาหรือว่าอะไรคือขอให้เขาได้มีใส่แต่ใจส่วนลึกๆก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะคิดบ้างแต่เขาไม่พยายามไม่แสดงให้ใครเห็น
ครับเสร็จแล้ว สั้นลงเอาไว้นะ เอาถุงแบบไหนไป
ทุกวันหลังเลิกเรียนและวันหยุดเสาร์อาทิตย์เบนจะช่วยยายหารายได้จุนเจือครอบครัวด้วยการออกไปรับจ้างทำงานรับซื้อของเก่ากับน้ารงซึ่งเป็นญาติห่างๆ เบนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการคัดแยกประเภทของขยะ ยกชั่งน้ำหนัก และยกของใส่รถ
ก็แยกของออกมาพลาสติกก็แยกออกจะเป็นพลาสติกแล้วก็ขวดก็แยกเป็นขวดครับกระป๋องกาแฟก็แยกออกไปอีกอย่างหนึ่ง มันคนละราคากันนะอันนี้อาจจะถูกกว่าอันนี้อาจจะแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
รายได้จากการทำงานไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับงานในแต่ละวัน
ให้กระป๋องกาแฟก่อน
ตอนเย็นโรงเรียนเลิกเนี่ยแค่ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย30 บาทอะไรเงี้ยก็เยอะแล้วใช่ไหม เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือว่าทำทั้งวันก็ได้150มั่ง200บางทีก็เลิก3 โมงข้าวขนมอะไรก็เต็มที่ที่บ้านคือว่าไม่ได้ให้อด
ทำงานไหมทำงานวันเนี้ย
เงินทุกบาทที่ได้มาด้วยการแลกกับหยาดเหงื่อของตัวเอง เบนซ์จะนำมาใช้จ่ายเป็นค่ารถรับส่งนักเรียน
แล้วก็เก็บไว้ที่เขาเลยพอเก็บได้300แล้วก็ให้เขาหักค่ารถไปแล้วถ้ามันเหลือให้เขาเก็บไว้ก็ต่อเพื่อจ่ายค่ารถเดือนหน้าครับ
ก็ดีใจอะ ว่าหลานช่วยได้ทุนแรงไปได้เยอะ
แต่ว่ามันยกมาแล้วมันก็หนักอ่ะเราก็ต้องยกอยู่ดีอ่ะถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ต้องเอาตังค์ไปจ่ายค่ารถด้วย แบกมือคุยยกไม่ขึ้น
ฝึกให้ขยันนะครับเพื่อต่อไปก็อาจจะเป็นอาชีพของมันก็ได้แบบนี้ใช่ปะเพราะเขาทำเป็นแล้วใช่ปะ ก็สอนให้เขาทำอย่างเงี้ย ได้วิชาด้วย
ตอนแรกๆทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยแต่ว่าทำไปเรื่อยๆมันก็ชิน มันก็หายเหนื่อยไปเองแล้วเราเหนื่อยแล้วก็พักสักพักมันก็หายเหนื่อยแล้วก็ไปทำต่อได้
อานิสงส์ผลบุญอย่างน้อย4อย่างนี้ที่ลูกกตัญญูดูแลพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณมาอย่างดีได้รับ 1. หากมีลูกลูกก็จะว่านอนสอนง่ายเป็นคนดี อยู่ในโอวาทไม่สร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ 2. จะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย 3. ชีวิตจะมีแต่ความเจริญในทุกๆด้าน แล้วก็ข้อที่ 4 หากมีปัญหาใดๆเข้ามาก็จะมีบุญส่วนนี้คอยประคับประคอง แล้วก็เกื้อหนุนให้ชีวิตของเราดีขึ้น